สวัสดีครับวันนี้นะครับมูลนิธิสว่างแสงธรรมสูงเนินนะครับกับเทศบาลสูงเนินนะครับมาฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ ให้โรงเรียนนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่31 กค 2564นะครับ มาฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดนะครับทำความสะอาด ทั่วทั้งโรงเรียนทั้งอาคารสถานที่ทั้งต่างๆนะครับ ครับเริ่มแล้วครับ